สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ข่าวคราวนะครับ เกี่ยวข้องกับนักเตะไทยนะครับ ที่เราพูดถึงกันบ่อยก็คือเอราวัณกาดิเย่นะครับ นักเตะทีมชาติไทยนะครับ ที่ค้าแข้งอยู่ที่โอลิมปิกลียงในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ วันนี้นะครับน้องเอราวัณเนี่ย ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเอราวัณนะครับได้ลงรูปภาพนะครับลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ บอกว่าตอนนี้เขาถึงประเทศไทยแล้ว เพื่อเตรียม พร้อมนะครับ เก็บตัวเข้าแคมป์ในวันที่ 28 พฤษภาคม คือวันมะรืนนี้นะครับ กับทีมชาติไทยชุดU23 นะครับ โดยนะครับนักเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสนะครับ กลับมาติดทีมชาติ U23 อีกครั้งหนึ่ง หลังจากเคยถูกโค้ชอิสระศรีทะโลเรียกตัวไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในปี 2024 คือปีที่แล้วนะครับ ซึ่งได้สร้างผลงานนะครับพาทีมชาติไทยสามารถ เอาชนะนะครับทีมอิรักได้อย่าง พลิกความคาดหมายนะ ก่อนจะสร้างผลงานนะครับ ตั้งแต่ การแข่งขันเปิด ลูกแอสซิสต์สุดสวยนะครับ ในการทำประตูทีมชาติอิรักในปีที่แล้วท่านคงจำได้ และมาถึงวันนี้นะครับ เอราวัณนะครับเดินทางมาถึงแล้ว ผมไม่อยากใช้คำว่าลูกครึ่งเลยนะ ลูกครึ่งทุกคนเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ ผมอยากจะใช้คำว่านักเตะไทยเลย นักเตะไทยนะครับที่ค้าแข่งอยู่กับโอลิมปิกลียงในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วก็คือเอราวัณกาดิเย่ โปรแกรมการแข่งขันนะครับ เอราวัณจะลงสนามกับทีมชาติไทยชุดU23 ของนิชิกยะนะครับในวันที่ 4 มิถุนายนเวลา 16 นาฬิกา พบกับ ทีมฮ่องกงนะครับ U23 ที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียมรายการเดียวกันวันเดียวกันกับทีมไทยชุดใหญ่เราครับจะเจออินเดีย ส่วนนะครับอีก วันหนึ่งคือวันที่ 10 มิถุนายนนะครับ เอราวัณจะลงสนามกับทีมชาติไทยชุดU23 นะครับในการพบกับ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในรุ่น U23 ครับที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียม นะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดทาง True Vision Now แล้วก็ BG Sport นะครับทั้ง 2 วัน 2 รายการนี้นะครับเป็นการอุ่นเครื่องทั้ง 2 แมตช์ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เอราวัณจะต้องมาพิสูจน์นะครับ มาพิสูจน์ตาม ขั้นตอนนะครับตามระบบของบ้านเราในการที่จะเล่นกับ ทีม U23 ก่อน เอราวัณนะครับเกิดต้นปีนะครับเกิดต้นปีคือเกิดเดือนมกราคมนะครับ ปีนี้เขาอายุ 19 ปี นะครับ ผมคิดว่า ก็คงเอราวัณอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งปีนะครับ วันนี้เพื่อที่จะ ได้มีโอกาสได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ ซึ่งมันน่ารันทดใจสำหรับผมนะ นะครับ ถึงจะเป็นทีม บรีทีมถึงจะเป็นทีมสำรองของลียงเนี่ยแต่เกรดของลียงเนี่ยมันท่วมท้นมากกว่าเราเยอะครับ แล้วก็แน่นอนครับ การมาเล่นนักเตะคนเดียวเนี่ย ถึงจะให้พี่เจไปเล่นU23ก็ไม่รู้ว่าพี่เจจะใช้ได้ขนาดไหน แต่ถ้าเกิดใช้ศักยภาพพี่เจเต็มที่เอาติดทีมชุดใหญ่เนี่ยพี่เจจะมีคุณค่ามหาศาล เช่นเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย่นี่แหละครับ ฝีเท้าเขาเนี่ยมันอยู่เหนือขั้นกว่านักเตะในบ้านเราเยอะครับ ถ้าเล่นอยู่กับลียงเนี่ยถึงแม้จะเป็นทีมสำรอง เขาก็ซ้อมอยู่กับแชกีนะครับ ซ้อมอยู่กับเนมันยามาติสนะครับ ซ้อมอยู่กับนักเตะทีมชาติสหรัฐ ทีมชาติเบลเยียม นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ พอกลับมาแล้วมาเล่นกันอยู่23คนคนเดียวเนี่ย ผมก็คิดว่าเอราวัณจะทำผลงานได้ดีระดับหนึ่ง ก็จะเป็นระบบไทยๆเราที่จะคัดกรองเอราวัณไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงซีเกมนะครับ แต่เชื่อแน่ครับด้วย passion ความรักชาติของเอราวัณเนี่ย ผมพูดไปแล้วครับว่าเอราวัณเขายินดีนะที่จะเล่นกับทีมชาติไทยเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เสียเวลาไปปีหนึ่งน้องเอราวัณนะ ก็ลงไปเล่นให้คุ้นเคยนะให้มันซึมกับระบบทีมไทยเราก่อน ในขณะที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรากำลังอยู่กลางศึกระดับเอเชียนะครับศึกเมเจอร์นะครับ ก็เสียดายครับที่จริงน่าจะเอาสดๆเลยจากเอาสดๆจากลียงไม่ต้องมารับ passion อะไรจากทีมในบ้านเราเลยขึ้นชุดใหญ่นะครับ จะดีกว่าแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราได้เห็นนะครับ เพราะว่าอายุยังน้อยครับ <laughs> อายุยังน้อยอยู่ ก็ตามที่เห็นเลยครับ เอราวัณยังคือนักเตะอย่างเอราวัณเนี่ยนะครับ มาจากลีกเอิงอ่ะแล้วเป็นทีมระดับท็อปของลีกเอิงด้วยโอลิมปิกลียง ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมสำรอง แต่ก็ยังเหนือกว่าไทยลีกเราเยอะนะครับ ก็ยังมาต้องมาพิสูจน์ ขนาดเขามี passion ในการจะเล่นทีมชาติไทยเรา100%ขนาดนี้เรียกง่ายและมีรายชื่อและมีพาสปอร์ตมีทุกอย่าง ก็ยังขึ้นมาทีมชาติชุดใหญ่เรายากลำบากขนาดนี้ ในขณะที่นักเตะรายชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยบางคนเนี่ย ผมก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถเล่นชุดใหญ่ได้ดีขนาดไหนและที่ผ่านมาเนี่ยอิชิเรียกติดทีมมาแต่ละคนบางคนเก่งมากครับ ในไทยลีกเก่งมากในฟุตบอลเดินสายพอขึ้นที่ใจก็เล่นไม่ได้นะครับ แล้วเอราวัณเนี่ยผมคิดว่านะทางฟุตบอลเขามีครับ มันสามารถจะเข้ากันได้กับแบงก์กับเจได้เลย เราต้องไปเสียเวลาปีหนึ่งให้เอราวัณไปเล่นในชุดเล็ก และการมาแต่ละครั้งเนี่ยซึ่งไม่ใช่ International A Match นะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลเขาเปิดเนี่ย ผมคิดว่าจะต้องคุยกับลียง และลียงจะต้องปล่อยตัวอีกอย่างหนึ่งนะ เอราวัณกำลังแข่งขันจะขึ้นชุดใหญ่เนี่ย อาจจะมีผลกระทบก็ได้นะครับเผลอๆจับปลาสองมือจะไม่ได้ทั้งสองมือเลย เอราวัณอาจจะมี passion ไม่เต็มร้อยในการแข่งขันขึ้นชุดใหญ่ อาจจะติดชุดใหญ่ของลียงยากนะครับ และก็มายากในการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่บ้านเราอีก ยากทั้งสองทางนะ เพราะว่าทีม scout ของไทยเราเนี่ย ไม่เห็นโอลิมปิกลียงในสายตานะครับ มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกแล้วล่ะครับ ในสายตาผมนะ แล้วก็ต้องผ่านการประเมิน ก็ดูกันต่อไปครับ ยังไงก็ต้องให้กำลังใจนะครับ นักเตะของเรา บอกตรงๆผมไม่โกหกท่านหรอกท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ผมจะดูเอราวัณก็ดูไปอย่างนั้นเลยครับเล่นกับU23เพราะผมไม่คิดว่าจะได้ประโยชน์อะไรกับการเล่นอยู่กับU23เลยแม้แต่นิดเดียว และผมจะต้องลุ้นไม่ให้น้องเขาบาดเจ็บ ข้อที่1นะผมต้องลุ้นไม่ให้เอราวัณบาดเจ็บ ในแมตช์ที่ไม่ใช่ International A Match หรือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ในแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ กับอะไรที่มันมีผลกับทีมชาติไทยเราเลย ในแมตช์ที่จะไปเล่นซีเกมอะไรก็ตามแต่ ซึ่งมันไม่มีผลอะไรกับ ranking ฟีฟ่าของทีมไทยเราเลย ผมดูด้วยความห่วงใยมากกว่า ผมไม่ได้มีความสุขนะ แต่ยังไงผมก็ต้องเชียร์ครับ เชียร์U23ของเรา และเชียร์ช้างศึกของเราอย่างหวานอมขมกลืนครับนะครับ เพราะมันไม่ make sense สักเรื่อง และผมต้องรอลุ้นนะครับ เอาใจช่วยเอราวัณในการที่จะเบียดขึ้นชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงให้ได้ ไม่ให้ฝีเท้าน้องตกนะ แล้วก็ต้องมาลุ้นให้น้องได้มีโอกาสนะอิลียงเขาปล่อยมาในแมตช์ที่ไม่ใช่ International A Match ในรุ่นU23 ถ้าเพื่อนเข้าใจเรื่องฟุตบอลเพื่อนจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด และเราต้องลุ้นไม่ให้น้องเขาบาดเจ็บด้วย ถ้าบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อการขึ้นชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจแล้วก็ดีใจอย่างมาก คือความกระตือรือร้นในการมารับใช้ชาติของเอราวัณกาดิเย่ ชื่อเอราวัณเนี่ยเป็นชื่อช้างทรงของพระอินทร์นะครับ ที่นะครับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะสำหรับทีมชาติไทยของเรา เพราะว่าสัญลักษณ์ของทีมไทยของเราคือช้างศึก เอราวัณมาติดเนี่ยถือว่าผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เราได้มาดามแป้งมีบารมีดีอยู่แล้วครับ เข้ามาเป็นนายก เราได้โค้ชอิชิที่เป็นโค้ชที่เป็นคนดีมากๆนะครับ แต่ถ้าเราได้เอราวัณมาอีกคนหนึ่งมาอยู่ชุดใหญ่เนี่ย ผมคิดว่านะมันเป็นอะไรที่เหมือนธรรมชาตินะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้จริงๆ แต่นะครับมันต้องผ่านบ่วงเวรบ่วงกรรมอีกปีหนึ่งครับ ไม่รู้จะว่ายังไงต้องลุ้น แทนที่ว่าผมจะได้สบายใจไปเปาะหนึ่งว่าเอราวัณติดชุดใหญ่แล้ว ได้ร่วมเล่นกับพี่เจแบงค์เรียบร้อยนะ แต่ผมต้องมาลุ้นไม่ให้เอราวัณบาดเจ็บในชุดU23ซึ่งไม่ได้มีผลอะไรเลยกับ ranking ฟีฟ่าเราผมต้องมาลุ้นว่าโอลิมปิกลียงเขาจะปล่อยมาไหมในแมตช์ที่เอราวัณเล่นในแมตช์ที่ไม่ใช่ International A Match หรือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ ต้องมาลุ้นหลายทางเลยนะครับยังไงก็ต้องเชียร์แต่เชียร์แบบไม่มีความสุขหรือปลื้มใจอะไรเลยครับ ถ้าเอราวัณนะครับเกิด passion เสียหรือเล่นไม่ดีขึ้นมา น้องเขาก็ต้องเสี่ยงนะครับในการที่จะถูกมองว่าเป็นนักเตะที่ยังไม่ควรจะขึ้นชุดใหญ่อีก เรื่องแบบนี้นะผมอยากให้เอราวัณเนี่ยแสดงฝีเท้าแบบขาดลอยครับ เต็มที่ไปเลย เล่นให้สนุกไปเลยนะครับ อยากให้น้องทำแบบนั้นนะ โชว์ฝีเท้าให้เต็มที่ไปเลย นะครับเขาอยากจะได้แชมป์ซีเกมนักก็เอาเหรียญทองให้เขาไป โชว์เดี่ยวเลยก็ได้ครับ นะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ ผมช่องภคินชาแนลเข้าใจน้องเสมอ ว่ามันจะเป็นปีที่ เอราวัณมีความสุขมากที่ได้มาเล่นในทีมชาติไทย และมันจะเป็นปีที่เอราวัณลำบากมากเพราะมุมมองของผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราเอาน้องไปติดทีมเยาวชนนี่แหละ นะครับโอลิมปิกลียงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาซูเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาทีมสเค้าบ้านเราหรอกครับ คือมันเป็นอะไรแล้วคำว่าลูกครึ่งเนี่ย ก็ยังใช้นะ ในการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ในบ้านเรา official ใช้คำว่าลูกครึ่งครับ ผมคิดว่านะผมจะกราบเรียนไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ถ้าคำว่าลูกครึ่งเนี่ยสามารถพูดได้นะในประเทศ ที่เรายกระดับจิตใจและมุมมองเราขึ้นมาระดับสากลแล้ว แต่ผมยังเชื่อว่าคำว่าลูกครึ่งเนี่ยมันจะทำให้หลายๆคนในประเทศนี้เนี่ยเกิดความแบ่งแยก เราไม่ควรจะใช้คำว่าลูกครึ่งเพราะว่านักเตะฝรั่งเศสเนี่ยนะครับหรือนักเตะที่เป็นอังกฤษ หรือเยอรมันที่เขาใช้นักเตะที่เป็นลูกครึ่งเนี่ย เขาพูดเต็มปากเต็มคำว่าเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษครับ เขาไม่ใช้คำว่าลูกครึ่งใน official เท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันจะเป็นการเหยียดนะถ้าเป็นฝรั่งนะ จุดนี้ผมคิดว่าต้องลบออกให้หมดถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะมองไม่เห็นโอลิมปิกลียงในสายตาเราเลยเราจะลำดับขั้นตอนในระดับฟุตบอลในระดับสโมสรผิดหมดในการเรียกตัวติดทีมชาติ ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหครับถ้าญี่ปุ่นเขามีนักเตะนะครับอยู่ในลีกใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกติดทีมชาติเขาอยู่แล้วครับ ไม่มีใครจะเอามาเล่นในทีมเยาวชนหรอกเพราะเยาวชนมันอยู่ในข้อ2การพัฒนา เพราะเราไม่รู้จัก4ข้อของ Japan Way เราไม่แยกระหว่างการพัฒนากับทีมชาติชุดใหญ่นี้แหละ มันทำให้เราคลาดเคลื่อนแล้วข้อที่1ข้อที่2ก็คือ เราไม่เข้าใจคำว่าลูกครึ่งเนี่ยคือคนไทยอย่าง 100% ตรงจุดนี้แหละมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันยังกลายเป็นคำสาปของทีมชาติไทยเราอยู่ที่จะเดินไปข้างหน้าครับ จุดนี้นะครับผมพูดตรงๆเลยผมดีใจที่น้องเข้ามา และภาวนาให้เอราวัณทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมดีใจเพราะว่าถ้าเอราวัณมาเล่นแบบนี้นะอดทนนะน้องนะ ปีเดียวอ่ะ เพื่อผ่านเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่คนไทยเรานี่แหละ เอาให้เขาสมใจปีเดียวอ่ะ น้องได้ขึ้นชุดใหญ่1,000,000% 1,000,000%เอราวัณขึ้นชุดใหญ่1,000,000%แต่ต้องมาเสี่ยงตายเสี่ยงเจ็บก่อนเนี่ย ในการแข่งขันกับเยาวชนทีมเยาวชนเรา นะครับและน้องจะต้องประคองตัวขึ้นชุดใหญ่ลียงให้ได้ในปีนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ make sense ในขณะที่คณะคำยกติดชุดใหญ่เอราวัณกาดิเย่ติดU23มันเป็นเรื่องที่ผมอายฟ้าอายดินครับนี่บอกตรง คิดได้ยังไงครับ <laughs> คิดได้ยังไง ขออภัยนะครับ ผมไม่อยากจะพูดต่อเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะยึดแนวทาง Japan Way นะครับด้วยความเชื่อมั่น ซึ่งผมก็เชื่อมั่นเหมือนกันว่า Japan Way ทำได้ เราดูโครงสร้างฟุตบอลของญี่ปุ่นสิครับ ว่าเขานะครับสร้างความแข็งแกร่งภายใน แล้วเขาไปตวัดวนรอบโลกนะครับ ให้เป็นสากลเสียก่อนเขาถึงดึงเข้ามาในทีมชาติของเขา เพราะเป้าหมายในการเอาชนะเขาคือการแชมป์โลก คือการชูถ้วยแชมป์โลก ดังนั้นเขาจึงนะครับหว่านนักเตะเข้าไปทั่วโลกก่อน แล้วก็เขาก็ดึงองค์ความรู้ทั้งโลกใบนี้เนี่ยมาอยู่ในทีมชาติของเขา เห็นภาพชัดไหมครับที่ผมพูดเนี่ย แล้วเรามาก้มหน้าก้มตาภายในประเทศของเราพัฒนาภายในนะครับ1 2 3 4เพื่อนะครับพัฒนาภายในถูกต้องครับเป็นข้อที่2ทำให้เต็มที่เลยครับทำให้ Academy เราดีแต่นะครับ เรามีทุนมากขนาดไหนตอนนี้ และที่สำคัญที่สุดปรัชญาของเรายังผิด เราไม่ยอมหว่านนักเตะไปทั่วโลกนะครับ ท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยท่านมีวิสัยทัศน์นะครับ ท่านบอกว่าจะต้องรีบเร่งส่งนักเตะเราออกนอกให้เยอะที่สุด แล้วจากนั้นเรากวาดกลับเข้ามา ยกตัวอย่างเช่น เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาตอนอยู่ในไทยกับตอนกลับมาจากเบลเยียมเนี่ยแตกต่างกันมากครับ คนละเกรดครับผมบอกแค่นั้นแหละ จาก wonderkid กลายเป็นนักเตะระดับเอเชีย
Japan Way ไม่ใช่เทคนิคฟุตบอล แต่ถ้าอยากจะต่อกรกับชาวโลกไม่เสี่ยงโชคกลางวิถีฟุตบอลสากลของเราระบบนิเวศบอลไทยยังไม่ก้าวไกลไร้ระเบียบวินัยหัวใจ ยังไม่สมบูรณ์ไม่เกื้อหนุนนำชัยช้างศึกยังเหลวไหลไม่สมบูรณ์ ข้อที่หนึ่ง Japan Way แก้ขาดสร้างทีมนโปยังทรนงองอาจหวานกล้ามันไปทั่วโลกเพื่อเก็บเกี่ยวมาทำเป็นทีมชาติที่องอาจสามารถเกรียงไกร ข้อที่สองพัฒนาภายในต้องในต้องแยกส่วนจากทีมชาติชุดใหญ่ไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวดองว่าเด็กใครปิดประตูสร้างเทคนิคแพ้ชัดๆให้เด็กไทยเพื่อบินไปสร้าง vision ใหม่ ในต่างแดนข้อที่สามคือสร้างคนผู้ชำนาญรู้หลักการสมัยนิยมเทคนิคพื้นฐานเกี่ยวกับทำให้เด็กไทยชำนาญกันสากลให้ติดเกมว่าเพื่ออบรมเพาะบ่มเยาวชนไทยรู้จักหนทางไปสู่หนทางสากลเพื่อหมุนวนกลับไทยในการพัฒนาข้อที่สี่ประชาสัมพันธ์สร้างปัญญาให้รู้ทัน การเปลี่ยนแปลงในโลกแห่งการขันแข่งเพื่อรวมแรงในครอบครัวแห่งฟุตบอลไทย คือแก้วสี่ประการต้องแก้ส่วนการทำงานอย่างจริงใจต้องรับทำทันทีเพราะทุกนาทีทุกชาติโลกใบนี้เขาทิ้งห่างเขานี่เราพวกเจ้าไปแสนไกลเพื่ออนุชนเพื่อผลแห่งการพัฒนาจะกลับมาเปิดฟ้า ด้วยแรงศรัทธาแรงกล้าแห่งครอบครัว ฟุตบอลไทย ฟุตบอลไทย